สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราทำการต่อเติมนะครับ หลังคานะครับ เราทำการต่อเติมหลังคานะครับ ให้ยื่นขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณเมตร 50นะครับ แต่เดิมก็จะอยู่ประมาณเมตร 30นะครับ เราก็ยื่นอีกประมาณเมตร 50นะครับ ที่ยื่นออกมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝนนะครับ พอฝนตกลงมานะครับ น้ำมันก็นะครับ น้ำมันก็กระเด็นเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมาโดนนะครับ รองเท้าที่อยู่หน้าห้องนะครับ หรือว่าภายในหน้าห้องนะครับ ฝนก็จะกระเด็นเข้าไปในห้องนะครับ เราก็ต้องทำการป้องกันไว้นะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็ ซื้อเหล็กมาเชื่อมเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานของเราเองนะครับ พนักงานที่บริษัทของเราเองนะครับทำกันเองนะครับ ไม่ได้จ้างช่างมาทำนะครับ เราพอมีฝีมืออยู่นะครับ พอมีฝีมือในการเชื่อมนะครับทำกันเองนะครับ ไปจ้างช่างมาก็จะ ราคาก็จะสูงนะครับ ต้นทุนก็จะสูงนะครับ เราทำกันเองได้นะครับ ช่วงนี้พอว่างงานอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องพักของพนักงานของเราเองนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 5 ห้องนะครับ ห้องนี้สร้างขึ้นมานะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพนักงานของเราทุกคนทุกท่านนะครับ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีนะครับทำกันเองนะครับเนี่ยครับไม่ได้จ้างช่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ที่ 5 ห้องนะครับ 5 ห้องนะครับทำกันเองนะครับ พนักงานคนไหนมีฝีมือทางด้านไหนนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ บางคนก็มีฝีมือด้านนะครับ ก่อนะครับ ก่อแล้วก็ฉาบนะครับบางท่านก็มีฝีมือทางด้านนะครับ ไฟฟ้านะครับ บางท่านก็มีฝีมือทางด้านนะครับ ปูกระเบื้องนะครับมุงหลังคาเนี่ยครับเราก็ช่วยกันทำนะครับ จนสำเร็จนะครับ อาคารนะครับที่พักที่อาศัยแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ถ้าปล่อยให้พนักงานของเรานะครับ อาศัยอยู่ที่ภายนอกนะครับ คนก็เยอะนะครับ บางคนก็จะติดนะครับ ติดโรคติดโควิดเข้ามาทำให้นะครับ เราเสียเวลาเสียโอกาสในการทำงานนะครับ เราก็เลยนะครับ ช่วยกันสร้างห้องพักห้องนี้ขึ้นมานะครับ ถึงห้องพักจะไม่สวยไม่งามไม่หรูนะครับ แต่เราก็พออยู่ได้นะครับ เรามาทำงานหาเงินนะครับ เรามาทำงานหาเงินนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เราก็ไม่ได้เสียค่าเช่านะครับ เสียแต่ค่าไฟกับค่าน้ำนะครับ ตังเราก็จะเหลือนะครับ เวลาทำงานมีตังเหลือเราก็ดีใจนะครับ แต่ว่าทำงานแล้วตังไม่เหลือแล้ว เราก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำนะครับ อันนี้ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ ผมก็จะเป็นคน ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนพนักงานของเราก็จะช่วยกันนะครับ นี่ครับ ช่างเชื่อมช่างไฟนะครับ ช่างปูหลังคานะครับมุงหลังคานะครับ ได้ทุกช่างนะครับ ช่างของเรานะครับ ได้ทุกช่างนะครับ สารพัดช่างนะครับ ใครที่ทำงานที่บริษัทของเรานะครับ ต้องทำเป็นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปานะครับ หรือว่ามุงหลังคานะครับ ยันนะครับ ยันลงเครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำนะครับ ผมตัดหญ้าก็เป็นนะครับนู่นนะครับ พนักงานตัดหญ้าเราก็มีนะครับ ผมขอบคุณครับ